ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด แม้ว่าถ้าดูกันตามสถิติแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมที่พัฒนาขึ้นจากเดิมนับตั้งแต่วันแรกที่โอเล่กุนนาโซชาเข้ามาเป็นกุนซือพวกเขาจบในลีกด้วยการเป็นอันดับสองได้แบบไม่ยากเย็นแต่เมื่อดูไปที่ผลลัพธ์แล้วนะครับพวกเขายังคงมีปัญหาอยู่หลายจุดโดยเฉพาะในช่วงท้ายฤดูกาลเราเห็นได้เลยว่าพอแต่ละสิ่งนั้นไม่เป็นใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความฟิตของผู้เล่นหรือนักเตะบาดเจ็บก็ทำให้เกิดปัญหาการชวดแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกด้วยการแพ้จุดโทษให้กับบียาร์เรอัลมันกลายเป็นความผิดหวังอีกหนึ่งครั้งเป็นอีกหนึ่งซีซั่นที่ไม่ประสบความสำเร็จในฐานะแชมป์นั่นเป็นสิ่งที่โอเล่กุนนาโซชาและลูกทีมต้องยอมรับซัมเมอร์นี้พวกเขาจะมีเวลาเตรียมทีมแค่ไม่นานนะครับเพราะกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจยูโร สองพันยี่สิบ ที่เลื่อนมาเตะเอาในปีนี้ก็ปาเข้าไปกลางเดือนกรกฎาคมแล้วฉะนั้นพวกเขาควรที่จะวางแผนกันตั้งแต่เนิ่นๆถึงเรื่องการเสริมทัพวันนี้ทีมงานฟุตบอลแม็กขอนำเสนอสิ่งที่แมนยูไนเต็ดต้องทำและการเข้าสู่ตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานฟุตบอลแม็กซ์ด้วยนะครับตำแหน่งไหนที่ยังเป็นจุดอ่อนเราเห็นกันได้อย่างชัดเจนเลยนะครับเมื่อทีมขาดแฮร์รี่แม็กควายกัปตันทีมไปด้วยอาการบาดเจ็บเซนเตอร์แบ็กอีกสามคนอย่างวิกเตอร์เลเดเลฟเอริกบายี่และอักเซลโตเซเบ้ไม่สามารถไว้วางใจได้เลยขณะช่วงที่มีแม็กควายยืนปักหลักนะครับทีมก็ยังเสียประตูง่ายๆจากลูกเซตพีซรวมถึงมีข้อผิดพลาดอยู่ตลอดทั้งสองซีซั่นนับตั้งแต่กองหลังร่างใหญ่ย้ายตัวเองมาจากเลสเตอร์ซิตี้ฉะนั้นตำแหน่งนี้เป็นสิ่งที่ยังคงต้องเฟ้นหากันต่อไปการจะหาผู้เล่นดีๆที่เหมาะกับทีมจริงๆและมีศักยภาพที่ไว้ใจได้ซึ่งแน่นอนว่าราคาก็ต้องไม่แพงมากด้วยการหาซื้อกองหลังดีๆแบบนี้ได้มันค่อนข้างจะเป็นเรื่องยากอยู่พอสมควรตำแหน่งกองกลางก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ยังต้องหากันอีกต่อไปเช่นกันนะครับถ้าทีมอยากจะเป็นสโมสรที่เล่นเกมบุกเราเห็นกันแล้วว่าในแมตช์ที่พบกับ บี อาร์ เอล การใช้ปอป็อกบายืนเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางในช่วงเวลาที่สภาพความฟิตเต็มถังมันดีกว่าการโยกเขาไปเล่นปีกซ้ายเพียงแค่วันนั้นสกอตต์แม็กโทมิเน่คือสิ่งที่เป็นปัญหาเมื่อไรก็ตามที่เขาไม่ได้เป็นมิดฟิลด์ตัวรับคู่กับเฟร็ดนั่นก็คือพังพินาศเขาก็กลายเป็นเพียงแค่กองกลางธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเอาเข้าจริงแล้วไม่ใช่ว่าจับคู่กับเฟร็ดหรอกครับแต่เขามีผู้เล่นที่เป็นลูกหาบวิ่งไล่บอลตัดบอลได้เขาก็จะมีประโยชน์ขึ้นมาโดยหมัด หนึ่งสอง ที่คอยจะซ้อนหลังให้กับเฟร็ดในเกมรับอีกทีแต่ถ้าทีมหากองกลางตัวตัดเกมที่ทำสิ่งนั้นได้ด้วยตัวคนเดียวทีมจะต้องพึ่งทรัพยากรผู้เล่นที่สองคนในแดนกลางทำไมมีหนำซ้ำยังทำให้ปอป็อกบาได้เล่นในตำแหน่งกองกลางที่ถนัดและยังเพิ่มอาวุธในแดนหน้าด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่ส่งพลังได้อีกด้วยคราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าป็อกบาจะอยู่กับทีมไปอีกนานแค่ไหนแต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรการหามิดฟิลด์เกมรับเข้ามาเพิ่มก็เป็นเรื่องที่ดีกว่าเพราะเนมันยามาติดก็ใกล้จะปลดระวังเต็มที่แล้วสถิติบ่งบอกอะไรบ้างฤดูกาลที่เพิ่งจบไปนะครับแมนยูไนเต็ดกลายเป็นทีมจอมคัมแบ็กพวกเขาสามารถเอาชนะทีมคู่แข่งได้ทั้งๆที่ถูกขึ้นนำไปก่อนคิดคะแนนรวมเป็นถึง สามสิบเอ็ด แต้มมากกว่าอันดับสองเลสเตอร์ซิตี้ถึง สิบเอ็ด คะแนนแง่ดีคือการคัมแบ็กกลับมานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนั่นแปลว่าทีมสุดยอดเลยนะครับแต่ถ้าเรามองในมุมกลับกันล่ะมันเท่ากับว่าทีมต้องเสียประตูไปก่อนเกือบจะทุกเกมและก็ไม่ได้เก็บ clean sheet ในแมตช์นั้นอีกด้วยมันบ่งบอกถึงปัญหาการออกสตาร์ทที่น่าเกลียดรวมถึงการเสียประตูง่ายดายด้วยแนวรับที่ไม่แน่นหนาการครองเกมก็เช่นกันนะครับพวกเขาไม่สามารถเริ่มต้นในการครองเกมเหนือคู่แข่งแล้วจบ เก้าสิบ นาทีด้วยสถานะแบบนั้นและทีมเองก็ยังพึ่งพาบรูโน่ เฟอร์นันเดสกับเอดิสันคาวานี่มากจนเกินไปบรูโน่มีค่าเฉลี่ยการทำประตูอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสอง ต่อ เก้าสิบ นาที และแอสซิสต์ ศูนย์จุดสามห้า ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที สร้างสรรค์โอกาส สองจุดเจ็ดห้า ครั้งใน เก้าสิบ นาที ส่วนคาวานี่ยิง ศูนย์จุดหกหก ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที แอสซิสต์ ศูนย์จุด สอง สร้างโอกาสยิง ศูนย์จุดเก้าสอง ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที อันดับ สาม รองลงมาถ้าไม่นับนักเตะที่ได้รับโอกาสน้อยอย่างอามัดดิยาโลและแอนโทนีเอลองกา คนต่อมาอยู่ไล่เลี่ยกันนั่นคือเมสันกรีนวูดและมาคัสแรชฟอร์ดซึ่งสถิติที่ออกมาก็น้อยกว่า สอง ผู้เล่นข้างต้นเกือบครึ่ง แรชฟอร์ดทำได้เพียง ศูนย์จุดสามสี่ ประตูต่อเกม ขณะที่กรีนวูดอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า มันแสดงให้เห็นว่าแข้งรายอื่นๆนั้นไม่ได้ช่วยเรื่องในเกมรุกสักเท่าไหร่เลย ก็อย่างที่เราเห็นว่า สาม แข้งอย่างกรีนวูด แรชฟอร์ด และอันโทนีมาร์ซิยาลนั้นมีสถิติการทำประตูที่ลดลงจากเดิม โซชาให้คำใบ้อะไรบ้าง แผนของน้าโอเล่ในช่วงซัมเมอร์นี้มีอะไรบ้างเจ้าตัวได้บอกเอาไว้ดังนี้นะครับเอ่อถ้าคุณต้องการท้าทายกับพวกเขาเราจำเป็นจะต้องเสริมความแข็งแกร่งของเรา เราต้องการที่จะก้าวต่อไป และอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าเราต้องการเพิ่มศักยภาพให้กับทีม มีหลายสิ่งที่ควรพิจารณาเมื่อคุณรวมทีมเข้าด้วยกัน ผมไม่ได้บอกว่าเราจะไม่เซ็นสัญญากองหน้า เรากำลังสร้างทีม เราทำงานเพื่อให้ทีมนั้นดีขึ้น เราอยู่ในสามอันดับแรกมาช่วง สอง ปี แต่เราก็ยังไม่ได้อยู่ในที่ที่เราต้องการนั่นคือแชมป์ฉะนั้นเราหวังที่จะทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้น เมื่อเริ่มต้นฤดูกาลหน้า และมีความสม่ำเสมอขึ้นมากกว่าเดิม และท้าทายทีมที่อยู่ตรงหน้าเรา และหลังจากที่ทีมแพ้ให้กับเบียร์เรอัลในนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกโซชาก็เพิ่มเติมอีกว่า เราจำเป็นต้องทำให้ทีมดีขึ้น ทำงานหนักขึ้น ฉลาดขึ้น เราต้องการผู้เล่น สองสาม คนเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีม และ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราที่จะเดินหน้าต่อไป ผมมั่นใจว่าคู่แข่งของเราก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง ฉะนั้นเราต้องพัฒนาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าโซชาต้องการเสริมทัพผู้เล่นเข้าทีมอย่างชัดเจน และการให้สัมภาษณ์ตรงนี้ก็เหมือนเป็นจิตวิทยาเช่นกัน ว่าเขาต้องการใช้เงินเสริมทัพ เป็นการกดดันไปยังบอร์ดบริหาร ซึ่งมันจะเป็นตลาดสุดท้ายของเอ็ดวูดเวิร์ดก่อนจะลงจากตำแหน่งอีกด้วย มาดูกันว่าซัมเมอร์นี้ระหว่างโซชาและแฟนบอลจะผิดหวังในการซื้อขาย หรือบอร์ดบริหารจะยอมทุ่มเงินเพื่อทำให้ทีมดีขึ้นเป้าหมายในซัมเมอร์นี้มีใครบ้าง เจมส์ คูเปอร์ ผู้สื่อข่าวสกายสปอร์ตรายงานว่าโอเล่กุนนาโซชาได้ยืนยันเรื่องการเสริมทัพในฤดูกาลนี้มากกว่าการเปลี่ยนยกชุด และยังมีการเซ็นสัญญาที่เป็นดีลใหญ่บวกกับผู้เล่นคนอื่นๆอีก สองสาม ราย เรื่องการเงินปฏิเสธไม่ได้ว่าทีมเองก็ยังมีปัญหาแม้ว่าจะไม่ได้เจอหนักเหมือนกับสโมสรอื่นๆ ซึ่งยังพอเอาตัวรอดกันไปได้ แต่จะหวังให้ใช้เงินเป็นบ้าเป็นหลังคงเป็นไปได้ยากแต่ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีกับเกมนัดสุดท้าย ที่แฟนบอลนั้นสามารถเข้ามาชมในโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้ว หนึ่งหมื่น คน ก็หวังว่าในซีซั่นหน้าจะได้กองเชียร์เข้าสนามกันแบบเต็มๆเสียที หลังจากมีการขยายสัญญาของเอดิสันคาวานี่ไปแล้วและด้วยความหวังที่ว่าจะพัฒนาเมสันกรีนวูดขึ้นไปอีกระดับ มันคงจะเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจไม่น้อย ถ้าทีมไปคว้าเอาแฮร์รี่เคนหรือเออร์ลิงฮาแลนด์เข้ามาร่วมทีม แม้ว่าโซชาจะปฏิเสธข้อสงสัยว่าทีมจะไม่ซื้อกองหน้าใหม่หลังต่อสัญญาดาวยิงชาวอุรุกวัยก็ตาม เพราะปัญหาคือทีมนั้นมีจุดอื่นๆที่ต้องเสริมทัพก่อน และอาจจะต้องหลายตำแหน่งเลยนะครับ การทุ่มเงินเป็นร้อยล้านเพื่อนักเตะคนเดียวอาจจะไม่ใช่แผนที่ดีนัก การเพิ่มทุนด้วยการขายผู้เล่นการได้งบค่าเหนื่อยเพิ่ม เมื่อมีผู้เล่นหลายคนออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ มันทำให้โซชาและทีมนั้นอาจจะทำงานได้ง่ายขึ้นเช่นกัน ซึ่งเป้าหมายที่ตกเป็นข่าวกันมาอย่างยาวนานอย่างจาดอนซานโชก็ยังคงเป็นเต็งหนึ่งทำเนียบนักเตะใหม่ของทีม กุญแจสำคัญคือคำถามว่าตอนนี้สิ่งที่โอเล็กนาโซชาและทีมงานต้องการคืออะไร เบื้องหลังของทีมเกี่ยวกับสภาพการเงินพวกเขาทำอะไรได้บ้าง และมันยังเป็นทีมงานชุดใหม่ที่นำมาโดยจอห์นเมอร์เทอร์เสียด้วย มันจะได้เห็นเหมือนกันว่าแฟนบอลสามารถคาดหวังกับทีมงานเหล่านี้ได้หรือไม่ มุมมองของแกรี่เนวิลถึงปัญหาของทีมกับแฟนบอลและแฮร์รี่เคนผู้นำทัพด้านการวิเคราะห์อย่างแกรี่เนวิลได้พูดถึงการเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนเอาไว้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีอองโตนี่มาร์ซิยาลพวกเขามีเจสซี่ลินการ์ดพวกเขามีดานิเอลเจมส์พวกเขามีนักเตะเหล่านี้ถือว่ามีมูลค่าพวกเขาสามารถทำอะไรได้บ้างกับท็อตแนมผมคิดว่ามันอาจจะสามารถเอาใจแฟนบอลได้แต่พวกเขาเซ็นสัญญาคว้าราฟาเอลวารานเคนจารอนซานโชมันต้องเสียเงินเป็นจำนวนมากแต่มันก็ทำให้แฟนบอลนั้นเงียบลงและอาจจะสร้างเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อและตื่นเต้นที่โอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ระหว่างผู้บริหารตระกูลเกลเซอร์เจ้าของสโมสรและแฟนบอลกำลังแตกหักกันแบบนี้การเสริมทัพมันอาจจะดูเหมือนแก้ผ้าเอาหน้ารอดนะครับถ้าเรามองว่าเป็นการซื้อเพื่อปิดปากแต่ผลลัพธ์ถ้ามันออกมาดีความสำเร็จมันก็จะตามมาด้วยเช่นกันง่ายๆก็คือการลงทุนถ้าเกลเซอร์กล้าเสี่ยงยอมทุ่มเงินของงบประมาณในปีนี้และทุ่มซื้ออย่างที่แกรี่เนวิลได้ให้ความเห็นเอาไว้และมันสามารถพาทีมประสบความสำเร็จในรูปแบบแชมป์ได้เชื่อได้เลยว่าท่าทีของแฟนบอลก็อาจจะเปลี่ยนไปมันอาจจะไม่ได้ญาติดีกันอย่างสิ้นเชิงแต่กระแสการขับไล่ก็จะเบาลงไปอย่างแน่นอนก่อนจากกันไปหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอลฟุตบอลแม็กซ์